สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี episode ที่ 5 ติวอย่างละเอียดเตรียมสอบบรรจุ เรื่องอนุกรมตอนที่ 5 ตอนนี้จะกล่าวถึงข้อสอบจริงๆนะครับ ที่เคยสอบกันเป็นโจทย์ข้อสอบอนุกรมเศษส่วน เรามารับฟังและรับชมกันเลยนะครับ
สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ขอเสนอหลักการทบทวน เพื่อเรานั้นสามารถเตรียมตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เราสามารถจดจำวิธีการคิดหรือได้มีแนวคิดนั้น ได้นะครับ ข้อที่ 1 ให้เราเตรียมตัวจัดสถานที่เงียบๆนะครับ เพื่อเราจะได้มีสมาธิและตั้งใจ เตรียมกระดาษ ปากกา หรือดินสอนะครับ ให้พร้อมนะครับ ข้อที่ 2 ให้เปิดฟังและดูในแต่ละข้อก่อนนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับ ข้อที่ 3 เราจะฟัง 1 รอบหรือ 2 รอบมากกว่าก็ได้ ที่เราคิดว่าเราเข้าใจแล้วในแต่ละข้อนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 ให้เรามาเขียนโจทย์ในกระดาษทำเอง แต่โดยไม่ต้องเปิดคลิปดูนะครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจติดก็ให้กลับไปดูในแต่ละข้ออีกครั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาทำใหม่นะครับ เมื่อเราจบในแต่ละข้อแล้วนะครับ เราก็เริ่มข้อใหม่ต่อไปนะครับก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีสมาธิแล้วเราก็หยุด จากนั้นเราค่อยๆมาต่อในครั้งหลังในครั้งต่อไปได้ แบบนี้จะทำให้เราเตรียมตัวดีขึ้นครับ
โจทย์ข้อแรกนะครับ เศษ1ส่วน3เศษ3ส่วน6เศษ7ส่วน11เศษ13ส่วน18ถามว่าเลขต่อไปคือเลขอะไร เรามาวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับการวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ในการหาคำตอบกันเลยนะครับ แนวคิดการหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้จะเห็นว่าโจทย์เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ไม่มากเลยนะครับ เราจึงใช้การแยกเศษแยกส่วนหาคำตอบได้ดังนี้นะครับ เริ่มจากการพิจารณาของเศษนะครับ ซึ่งมีเลข 1 เลข 3 เลข 7 เลข 13 นั้นจะสังเกตว่าเราตีแฉกได้ 1 ไป 3 นะครับ ได้บวก 2 3 ไป 7 ได้บวก 4 7 ไป 13 ได้บวก 6 สังเกตว่าเราจะตีแฉกได้บวก 2 บวก 4 บวก 6 ต่อไปก็ต้องเป็นบวก 8 แล้วนะครับ เราก็ได้คำตอบตัวบนว่านำ13 บวกกับ 8 คำตอบของเศษก็คือ 21 นั่นเองครับ ส่วนตัวส่วนจะเห็นว่ามีเลข 3 เลข 6 เลข 11 เลข 18 ก็เพิ่มมาเยอะนะครับ เราก็ใช้การตีแฉกเช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็น 3 ไป 6 คือบวก 3 6 ไป 11 คือบวก 5 11 ไป 18 คือบวก 7 จะได้ตีแฉกเป็นบวก 3 บวก 5 บวก 7 ต่อไปก็ต้องเป็นบวก 9 นะครับ เราก็เลยเอา 18 มาบวกกับ 9 คำตอบของตัวส่วนก็คือ 18 บวก 9 ได้ 27 ดังนั้นคำตอบของข้อแรกเลยจึงตอบเป็น เศษ 21 ส่วน 27 นะครับ ดังนั้นในข้อแรกนั้นเป็นเลขที่ไม่เยอะเพิ่มขึ้นมาเยอะ ก็เลยใช้อนุกรมการบวกนะครับ โดยการแยกเศษและแยกส่วนสามารถหาคำตอบได้เลยครับ ต่อไปเราไปดูโจทย์ข้อสอบเก่าข้อที่ 2 กันเลยนะครับ เศษ1ส่วน25 เศษ4ส่วน26 เศษ9ส่วน30 เศษ16ส่วน39 และเศษ25ส่วน55 แล้วถามว่าตัวเลขต่อไปคือเลขอะไรนะครับ ข้อนี้สังเกตว่าตัวส่วนนั้นจะเป็นตัวเลขที่เพิ่มไม่มาก แต่ตัวเศษนั้นจะเป็นตัวเลขที่เพิ่มมาก เรามาดูวิธีการทำหาคำตอบในข้อที่ 2 กันเลยนะครับ แนวคิดการหาคำตอบในข้อที่ 2 นะครับ จะสังเกตว่าเราจะใช้วิธีการแยกเศษแยกส่วนหาคำตอบกันนะครับ เรามาดูเศษนะครับ เลข 1 เลข 4 เลข 9 เลข 16 เลข 25 จะสังเกตว่าจะเป็นเลขที่มาจากการคูณนะครับด้วยตัวเลขใดตัวเลข 1 2 ครั้งนะครับ ดังนี้ จากดูเลข 1 นะครับก็คือ1คูณ1หรือ 1กำลัง2เลข 4 ก็คือ2คูณ2หรือ 2กำลัง2เลข 9 ก็คือ3คูณ3หรือ 3กำลัง2เลข 16 ก็คือเลข4คูณ4หรือ 4กำลัง2 25 ก็คือ5คูณ5หรือ 5กำลัง2เราก็สามารถทายตัวเลขต่อไปได้แล้วนะครับ ก็คือ 6กำลัง2นั่นเองนะครับ ก็คือ6คูณ6ข้อนี้ตัวเศษก็เลยตอบเป็น 36 นั่นเองครับ ส่วนตัวส่วนนั้นสังเกตว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มมาเยอะนะครับ ก็คือ 25 ไป 26 บวก 1 ตีแฉกนะครับ 26 ไป 30 บวก 4 30 ไป 39 บวก 9 39 ไป 55 บวก 16 สังเกตว่าตัวเลขข้างล่างนี้ก็คือ 1 4 9 16 สังเกตว่าเลข 1 เลข 4 เลข 9 เลข 16 ก็จะเหมือนโจทย์ข้างบนเลยนะครับ ซึ่ง 1 มาจาก 1กำลัง2 4 มาจาก 2กำลัง2 9 มาจาก 3กำลัง2 16 มาจาก 4กำลัง2มันตัวต่อไปก็ต้องเป็น 5กำลัง2นั่นก็คือ 25 นั่นเองครับ เมื่อตีแฉกได้ 25 แล้ว เราก็นำ 55 นะครับ มาบวกกับ 25 ต่อ ก็เลยกลายเป็น 80 ซึ่งเป็นตัวส่วนในการหาคำตอบข้อนี้นะครับคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบเป็น 36 ส่วน 80 นั่นเองครับ ต่อไปเป็นโจทย์ข้อสอบเก่าข้อที่ 3 นะครับ 1 เศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน6เศษ8ส่วน30 แล้วตัวเลขต่อไปคืออะไรให้สังเกตว่าข้อนี้นั้น โจทย์ตัวเลขนะครับมีอยู่เพียง 4 ชุด ให้สังเกตว่าเราสามารถแปลงตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือจาก1เนี่ยก็คือ1ส่วน1นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เศษ1ส่วน2เศษ2ส่วน6และเศษ8ส่วน30 เราจะใช้การคิดแยกเศษและแยกส่วนได้ดังนี้ครับ จากเศษคือ 1 1 2 8 เราลองใช้การตีแฉกแบบบวกนะครับ1ไป 1 คือบวก 0 1 ไป 2 คือบวก 1 2 ไป 8 คือบวก 6 จะไม่เป็นระบบนะครับ เรามาดูการคูณอีกครั้งนึงครับ1คูณ1ได้ 1 1คูณ2ได้ 2 และ2คูณ4ได้ 8 ดังนั้นการตีแฉกแบบการบวกไม่เป็นระบบ แต่การตีแฉกแบบการคูณเป็นระบบนะครับ เราเลยมาตีแฉกต่อ จาก 1 2 4 1 ไป 2 ก็คือ1คูณ2 2 ไป 4 ก็คือ2คูณ2ได้ 4 ดังนั้นตัวค่าคงที่ก็คือเลข 2 เราจึงนำ4นะครับไปคูณ 2 ได้ 8 นะครับ มันแสดงว่าตัวตีแฉกข้างบนเนี่ยเราก็ได้ 8 แล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำ8ที่จากการตีแฉกตัวเนี้ย ก็มาคูณกับ 8 อีกรอบหนึ่งเพื่อจะหาคำตอบตัวต่อไปนะครับ ก็คือ8คูณ8ได้ 64 นั่นเองเป็นคำตอบของเศษครับ ต่อไปเรามาดูตัวส่วนนะครับ 1 2 6 แล้วก็โดดมา 30 แสดงว่าข้อนี้น่าจะใช้การคูณนะครับ พิจารณาได้ดังนี้ครับ1คูณ2ได้ 2 2คูณ3ได้ 6 6คูณ5ได้ 30 นะครับดังนั้นการตีแฉกก็คือได้เลข 2 หรือคูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 ต่อไปจะเป็นเลขอะไรนั้นเรามาตีแฉกอีกชั้นหนึ่งครับ2ไป 3 ใช้บวก 1 3 ไป 5 ใช้บวก 2 มันตีแฉกข้างล่างนั้นนะครับจะได้เลขบวก 1 บวก 2 ต่อไปต้องบวก 3 นะครับเราเลยจึงนำ5มาบวก 3 นะครับได้เป็นบวก 8 แต่บวก 8 นั้นอยู่ในชั้นของการคูณนะครับก็เลยต้องกลายเป็นคูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 และคูณ 8 และคำตอบของตัวส่วนของเราก็คือนำ30 คูณ 8 นะครับซึ่งได้เท่ากับ 240 นั่นเองครับดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 64 ส่วน 240 ครับ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อสอบเก่าข้อที่ 4 กันนะครับ เศษ4ส่วน5เศษ9ส่วน13เศษ22ส่วน31เศษ53ส่วน75ก็จะมีให้มา4เศษส่วนด้วยกันนะครับดังนั้นเราจะหาว่าตัวเศษส่วนต่อไปคือเลขอะไรเรามาดูวิธีการหาคำตอบของข้อนี้กันเลยนะครับ
แนวคิดการหาคำตอบของข้อนี้นะครับเรามาเริ่มจากดูโจทย์ว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ เราลองตีแฉกเป็นอนุกรมบวกดังนี้นะครับดูเศษนะครับแยกเศษแยกส่วน4ไป9คือบวก5นะครับ9ไป22คือบวก13และ22ไป53คือบวก31จะสังเกตว่าจากการตีแฉกนั้นตัวเลขนั้นไม่เป็นระบบนะครับไม่สามารถหาคำตอบได้ชัดเจน เราจะใช้การคิดแยกเศษแยกส่วนไม่เหมาะสมแน่ จึงใช้ความสัมพันธ์เศษส่วนทางซ้ายเพื่อตอบความสัมพันธ์ทางขวากันนะครับได้ดังนี้ หลักการหาความสัมพันธ์ของข้อนี้นะครับเราดูเศษส่วนที่มีจำนวนน้อยๆนะครับ ทางด้านซ้ายสุดคือเศษ4ส่วน5เศษส่วนถัดมาก็คือเศษ9ส่วน13เขามีข้อสังเกตว่าเศษส่วนตัวซ้ายสุดนั้น กับเลข9หรือเลข13สัมพันธ์อย่างไร เราจะเห็นได้ว่านำ4บวก5นะครับจะได้9นะครับ แล้วมาเศษส่วนตัวที่2นะครับ9ส่วน13จะสัมพันธ์กับ22ส่วน31อย่างไรก็สังเกตได้ว่า9มาบวกกับ13เราจะได้22นะครับ และเศษส่วนตัวที่3ก็คือ22ส่วน31นั้นถ้าเรานำมาบวกกันแล้วนะครับเราจะได้53เป็นเศษส่วนถัดไปนั่นเอง ดังนั้นในการหาคำตอบของข้อนี้เราก็มาดูเศษส่วนตัวสุดท้ายที่โจทย์ให้มานะครับก็คือนำ53มาบวกกับ75นะครับ ซึ่งได้เท่ากับ128ก็จะเป็นเศษของตัวคำตอบถัดไปนั่นเองครับ หลักการหาอนุกรมเศษส่วนข้อนี้ก็คือใช้ความสัมพันธ์ทางด้านซ้ายมาบวกกัน ได้เศษของตัวด้านขวา ตัวถัดไปนั่นเองครับ ต่อไปเรากำลังจะหาตัวส่วนนะครับซึ่งเป็นคำตอบนะครับเราเริ่มจากเศษส่วนซ้ายสุดนะครับง่ายๆระหว่างเศษ4ส่วน5นะครับกับถัดไปคือ9ส่วน13นั้นครับ เราสังเกตว่าเรากำลังมุมมองคือหาเลข13นั่นเอง ซึ่งในเลขเหล่านี้มีเลข4เลข5เลข9ก็สังเกตว่าเราจะได้13นั้นก็คือการนำ4มาบวกกับ9นะครับได้13ก็คือนำเศษของตัวแรกกับเศษของตัวที่2มาบวกกันนะครับได้ตัวส่วนของตัวที่2ด้วยเส้นสีน้ำเงินนะครับ4บวก9ได้13นะครับดังนั้นทำนองเดียวกันเราดู9ส่วน13กับ22ส่วน31นะครับก็สังเกตว่านำเศษคือเลข9นะครับนำเศษทางอีกถัดหนึ่งตัวหนึ่งก็คือ22นะครับถัดไปบวกกัน9บวก22ด้วยเส้นสีน้ำตาลนะครับ ได้31เห็นไหมครับถัดมาแล้วก็ดู22ส่วน31นั้น กับ53ส่วน75นะครับให้สังเกตว่าเราก็นำ22นะครับบวกกับ53ด้วยเส้นสีฟ้านะครับก็ได้เป็น75เป็นคำตอบนั่นเองครับ ดังนั้นการหาส่วนของข้อนี้ก็คือการนำเศษนะครับของตัวซ้ายมาบวกกับเศษถัดไปของตัวขวาบวกกันจะได้ส่วนของตัวขวานะครับ ก็เลยนำ53นะครับมาบวกกับ128ที่หาได้ในตอนแรกนะครับมาบวกกัน นำ53บวก128ด้วยเส้นสีแดงนะครับคำตอบที่บวกได้คือ181ก็เป็นคำตอบส่วนของข้อนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็คือเศษ128ส่วน181นั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อสอบเก่าข้อสุดท้ายนะครับข้อที่5เศษ45ส่วน2 15 10 20ส่วน3และ40ส่วน9และคำตอบต่อไปจะเป็นเลขอะไรเรามาหาได้กันดังนี้เลยครับ จากโจทย์นะครับจะเห็นว่ามีเศษส่วนอยู่3จำนวนนะครับ45ส่วน2 20ส่วน3 40ส่วน9ที่ไม่เป็นเศษส่วนมี2จำนวนคือ15กับ10แล้วก็แปลงง่ายๆนะครับแปลง15เป็นเศษส่วนก็คือ15ส่วน1แปลง10ก็คือ10ส่วน1นั่นเองครับ คราวนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าเราจะใช้วิธีอะไรดี ถ้าเราใช้แยกเศษแยกส่วนนะครับเรามาดู45ลดลงมา15จาก15ลดลงมา10แล้วจาก10เพิ่มไป20แล้วจาก20เพิ่มไป40จะสังเกตว่ารูปแบบข้อนี้น่าจะใช้การแยกเศษแยกส่วนไม่เหมาะสมแล้วนะครับ เราก็กลับมาใช้หลักข้อที่2ก็คือพิจารณาว่าความสัมพันธ์ทางเศษส่วนทางด้านซ้ายนะครับ เราจะมาตอบเศษส่วนทางด้านขวาได้อย่างไรกันเราก็มาหาความสัมพันธ์กันนะครับดังนี้ เราจะพิจารณาจากเศษส่วนที่ง่ายๆนะครับระหว่างทางด้านซ้ายทางด้านขวาสังเกตว่าเราจะเลือกตัวซ้ายสุดคงจะค่อนข้างจะลำบากนะครับระหว่าง15ส่วน2กับ15ส่วน1นั้นเราคงไม่เลือก เราก็มาดูตัวง่ายสุดก็คือระหว่าง20ส่วน3กับ40ส่วน9เห็นไหมครับ นั้นจาก20ส่วน3กับ40ส่วน9นั้นสังเกตว่าทำอย่างไรถึงได้ ตัวความสัมพันธ์คู่นี้เราเห็นได้ว่าเราสามารถนำ2กับ3เนี่ยมาคูณทั้งเศษทั้งส่วนได้เลยนะครับก็คือการนำเศษ2ส่วน3นั้นไปคูณกับ20ส่วน3ดังนี้ครับ นำเศษคูณเศษ20คูณ2เห็นไหมครับจะได้40นะครับเศษทางด้านขวาและนำตัวส่วนคูณกันคือ3คูณ3ก็จะได้9จะได้ส่วนทางด้านขวาดังนั้นข้อนี้หลักการคิดน่าจะมาจากการนำเศษ2ส่วน3ไปคูณกับเศษส่วนทางด้านซ้ายจะได้เศษส่วนทางด้านขวานั่นเองครับ ต่อไปเราก็มาลองเศษส่วนอื่นๆกันดังนี้นะครับ สังเกตว่าตอนแรกเราได้นำเศษ2ส่วน3มาคูณแล้ว ก็ทำนองเดียวกันเราก็มาดูเศษ10ส่วน1กับ20ส่วน3เราก็นำเศษ2ส่วน3ไปคูณเศษส่วนทางด้านซ้ายนะครับคือ10ส่วน1เศษคูณเศษก็คือนำ10คูณ2ได้20ส่วนคูณส่วนคือนำ1คูณ3ได้3เราจะได้เศษส่วนทางด้านขวานั่นเองมันสังเกตได้ว่าข้อนี้ก็เกิดจากการนำเศษ2ส่วน3มาคูณ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นการหาคำตอบของข้อนี้นะครับก็จะมาจากการคูณด้วยเศษ2ส่วน3กับเศษส่วนทางด้านซ้ายก็จะได้เศษส่วนทางด้านขวานะครับ ถ้าการสอบเรานั้นเราคิดเลขได้เร็วหรือเรายังมีเวลาอยู่นะครับเราก็มาลองดูในที่นี้เราก็มาลองดู15ส่วน1กับ10ส่วน1นะครับ เศษ15ส่วน1คูณด้วยเศษ2ส่วน3นะครับ15คูณ2ได้30นะครับ1คูณ3ได้3 30นะครับหารด้วย3ก็คือได้10หรือ10ส่วน1นั่นเองนะครับ หรือมาดูตัวซ้ายสุดนะครับคือ15ส่วน2เราก็มาคูณด้วยเศษ2ส่วน3นะครับสังเกตว่าข้อนี้2หารทั้งเศษทั้งส่วนได้1ก็จะเหลือ 45 ส่วน 3 นะครับ แล้วก็นำ3ไปหาร 45 ก็ได้ 15 หรือ 15 ส่วน 1 นั่นเองครับ ดังนั้นการหาคำตอบของนี้ก็น่าจะเกิดมาจากการนำเศษ2ส่วน3คูณเศษส่วนทางด้านซ้าย ก็จะได้เศษส่วนทางด้านขวานั่นเองครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็มาพิจารณาตัวสุดท้ายเลยนะครับ คือเศษ40ส่วน9ก็มาคูณด้วยเศษ2ส่วน3ดังนี้ครับ40ส่วน9คูณด้วยเศษ2ส่วน3เราก็นำเศษคูณเศษนะครับ40คูณ2ได้80นะครับ ส่วนคูณส่วนก็คือนำ9คูณ3ได้27คำตอบของข้อสอบข้อที่5ข้อนี้จึงตอบเศษ80ส่วน27ครับ
สาระดีๆสไตล์ครูธีได้นำเสนอโจทย์ข้อสอบอนุกรมเตรียมสอบบรรจุ จบเรียบร้อยนะครับโปรดติดตามติวอย่างละเอียดเตรียมสอบบรรจุอนุกรมตอนที่ 6 ต่อไปด้วยเลยนะครับ สาระดีๆสไตล์ครูธีขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อได้สร้างสรรค์สาระดีๆสไตล์ครูธีในการสอบบรรจุต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ